อ้าวคุณลุงกับพี่ดาวมานั่งอยู่นี่เอง
ก็ลุงเดินในพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมดอกไม้อยู่ตั้งหลายรอบ ก็เลยเมื่อยก็เลยขอนั่งอยู่ที่นี่สักหน่อยนะ
ต้นน้ำสงสัยใช่ไหมล่ะจ๊ะว่าใบตองเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับงานดอกไม้ งานประดิษฐ์จากใบตองเนี่ยก็เป็นภูมิปัญญาของคนไทย ในการที่จะนำวัสดุธรรมชาติที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นเนี่ยมาประดิษฐ์ประดอยให้เกิดความสวยงาม มีคุณค่าแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้มากมาย ก็เช่นเดียวกับงานประดิษฐ์จากดอกไม้ งานใบตองก็มีอีกหลายอย่าง เช่น มีบายศรี มีพานขันหมาก มีกระทง แล้วก็ยังมีถาดใบตองอีกด้วยนะ
แต่ที่อยู่ข้างต้นน้ำเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าอะไรเหรอคะ
เขาเรียกว่าบายศรีจ้ะ ซึ่งบายศรีเนี่ยจะเป็นเครื่องรับขวัญหรือเชิญขวัญทำด้วยใบตอง รูปคล้ายกับกระทงเป็นชั้นๆ มีขนาดใหญ่เล็ก สอบขึ้นไปตามลำดับเป็นชั้น 3 5 7 และก็ 9 ชั้น ตกแต่งด้วยดอกไม้ มีเครื่องสังเวยอยู่ในบายศรี แล้วก็มีไข่ขวัญเสียบอยู่บนยอดของบายศรีด้วยจ้ะ
แล้วเขาทำบายศรีเพื่ออะไรเหรอคะ
คนไทยโดยเฉพาะในภาคอีสานเนี่ยเขาเชื่อว่า คนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยมันมีขวัญประจำตัว ขวัญเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลและก็ประคับประคองชีวิต ขวัญคือความรู้สึก ถ้าขวัญอยู่กับตัวก็จะสุขกายสุขใจ จึงมีการทำพิธีบายศรีสู่ขวัญเพื่อส่งเสริมพลังใจให้เข้มแข็ง ส่วนด้าย ที่เด็กๆเห็นเนี่ยนะเนี่ยด้ายเนี่ย เขามีไว้ผูกข้อมือ เพื่อที่จะเตือนว่าเราต้องมีสติเราไม่หลงไปทำในทางที่ผิดไง
คุณลุงคะเวลาไปสู่ขอเจ้าสาวเนี่ยทำไมต้องมีพานขันหมากด้วยล่ะคะมีแต่พานสินสอดไม่ได้เหรอคะ
มันเรียนรู้เร็วจริงมีใครมาสู่ขอแล้วเหรอ ที่ต้องมีพานขันหมากก็เพราะว่าคนไทยในสมัยก่อนเนี่ยเขากินหมาก เพราะฉะนั้นการต้อนรับแขกการแสดงความโอบอ้อมอารีก็จะต้องมีหมากกับพลูเพราะฉะนั้นเวลาที่จะไปสู่ขอไข่เนี่ยก็ต้องมีหมากมีพลูไปคำนับแสดงมิตรจิตมิตรใจด้วย และในพานเนี่ยไม่ได้มีแต่หมากกับพลูเท่านั้นนะ ยังมีใบเงินใบทองใบนาคข้าวเปลือกถั่วงาดอกรักดอกดาวเรืองดอกบานไม่รู้โรย ซึ่งล้วนแต่ให้ความหมายดีๆทั้งสิ้นเลย
พอฟังคุณลุงกับพี่ดาเล่าอย่างนี้แล้วทำให้ต้นน้ำเข้าใจดีขึ้นเลยค่ะว่าวิถีชีวิตของคนไทยเนี่ยผูกพันกับต้นไม้ดอกไม้มาตั้งแต่เกิดจนตายเลยนะคะ
ดี
แล้วใบตองของต้นกล้วยอะไรจ๊ะที่นำมาใช้ในงานประดิษฐ์มากที่สุด
กล้วยตานีค่ะ เพราะใบตองของกล้วยตานีเนี่ยนะคะ มีความเหนียวนุ่ม ไม่เปราะหรือฉีกขาดง่าย เป็นสีเขียวเข้มเป็นมันค่ะ และเมื่อนำไปห่ออาหารที่ต้องผ่านความร้อนค่ะ สีของใบก็ไม่ตกติดอาหารค่ะ แล้วกาบกล้วยค่ะ ก็เป็นสีขาวสะอาดค่ะ จึงนิยมใช้ในศิลปะการแทงหยวกกล้วยค่ะ
โอ้ยอดเลย
ต้นน้ำรู้ได้ยังไงจ๊ะเนี่ย
แหมเรื่องกล้วยนี่เรื่องกล้วยๆสำหรับต้นน้ำเลยล่ะค่ะ
โอ้สงสัยเรารู้มาจากเล่มนี้ใช่ไหมสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
คุณลุงก็เผยความลับต้นน้ำหมดเล